สวัสดีครับทุกคน ผมซันนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเรื่อง การขับ Grab พาร์ทไทม์ครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 4:30ครับ ตื่นมาอาบน้ำตอนตี 4พอดีเราขับพาร์ทไทม์เนาะเมื่อวานนี้รถก็ ยัง รกๆอยู่ครับ จากการที่ไปทำงานไปถ่ายภาพกลับมา รถก็ยังรกๆอยู่ก็เพิ่งเคลียร์ของออกเคลียร์ขาตั้งกล้อง เคลียร์กล้อง เก็บไว้ในบ้านแล้วก็ กำลังจะไปล้างรถกันครับ ดูว่าวันนี้เราขับพาร์ทไทม์แค่ สักช่วงเช้านิดนึงครับ ว่าเราได้กันสักเท่าไหร่ ไปลุยกันครับ ก็ล้างรถเสร็จแล้วเราก็มาเปิดแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันของ Grab ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย มันจ้าๆหน่อยประมาณนี้นะฮะ แอปพลิเคชันของแอปของ Grab นะครับ ก็เปิดแล้วก็รอรับงานกันนะครับ นี่นะครับ จุดที่ผมรอก็จะเป็น บางบัวทองบางใหญ่ครับ ผมบ้านอยู่บางบัวทองนะฮะ อยู่นนทบุรีนะครับ รอไปครับ เดี๋ยวงานก็เด้งเข้ามานะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ คือ นั่งนั่งนอนนอนไปฮะ นะครับมันแล้วแต่วันนะฮะ บางวันก็ เปิดแป๊บเดียวคนเรียกเลย บางวันก็รอนานหน่อย แล้วแต่วันครับไม่แน่นอนนะ ตอนนี้งานแรกก็มาแล้วนะครับ Just Grab นะครับ เท่าไหร่วะ369 บาทนะฮะ งานแรกของผม 369 บาท ไปรับที่พัมคอนโดนะครับ ที่พัมคอนโดใกล้ๆนี่เอง ไปลุยกันเลยนะครับ งานแรก ไปไหนนะ ข้ามไปโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ โอเค ลุย
เสร็จแล้ว
ตรงหน้าตาบักเลยนะฮะ ก็จะมีค่าทางด่วน60 บาทนะครับผมแอดไปเลย โอเค เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ จะมีเป็นโปรโมชั่นส่วนลดลงไปด้วยตะกี้นี้
อ๋อ
นะฮะ ลูกค้ากดโปรโมชั่นมา
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ ก็งานแรกเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่างานต่อไปจะมากี่โมง งานแรกก็เสร็จไปตอน 6:30 นะครับ นี่ก็ 6 โมงนี่ก็หิวข้าวแล้วฮะ ก็ตอนนี้อยู่สุขุมวิท 49 นะครับ ก็รอดูว่าจะมีงานอีกทีนึง งานต่อไปเรื่อยๆครับวันนี้ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถเพื่อหาอะไรกินซะหน่อย หรือไม่ก็จอดเผื่อได้เจอลูกค้าอย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้มีเซเว่นไหมนะเซเว่นเป็นที่พึ่งทางใจงานสองมาต่อเลยฮะยังไม่ทันได้กินข้าว ปึ๊บ ใกล้ๆนี่ฮะโอเคไปลุยกันต่อครับผม สวัสดีครับ
ไปที่ว่าตกนะฮะ
วนส่งครับ โอเค ขอบคุณครับ Have a nice day เอางานมาCircle Living ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลา เดินทางกลับนะครับเดี๋ยวก็ปักหมุดในแอปกลับได้นะครับก็คิดว่า 9 โมง 10 โมงก็กลับแล้วฮะ กลับไปทำงานต่อที่บ้านเราก็สามารถปักหมุดในโทรศัพท์ได้ครับว่าเราแบบระหว่างทางก็ให้มีลูกค้าถ้ามีลูกค้าเนี่ยเรียกทางกลับบ้านเราก็ได้ลูกค้ากลับครับหรือถ้าเกิดว่าไม่มีเราก็ตีรถเปล่ากลับบ้าน แค่นั้นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันที่บ้านครับถ้าเกิดว่าระหว่างทางไม่มีลูกค้าก็ยอดตามเนี้ยครับประมาณ 9โมง
ก็มาดูสรุปยอดที่วิ่งได้ของวันนี้กันนะครับ
10 โมงเลิกกลับบ้าน
ผม เริ่มวิ่งนะครับครั้ง ตี 5 6:30 6:59นะครับแล้วก็มาได้ไงทีหนึ่งเกือบ8 โมง ครับ แล้วก็ ประมาณ 11 โมงเที่ยงครับ ก็กลับมาทำงานต่อครับยอด ของการวิ่งประมาณ ครึ่งวันเช้าครับก็ 1,088 บาทครับผม ก็ใครจะทำเป็นพาร์ทไทม์ช่วงเช้าก็ประมาณนี้ครับ สำหรับในช่วง เดือนธันวาคมปี 2563 ครับผม ก็ใครไม่มีอะไรทำจะมาวิ่งเป็นพาร์ทไทม์หรือว่าจะวิ่งเต็มวันก็ลองคำนวณยอดกันดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเรามาวิ่งรถยนต์แบบนี้จะ เป็น ว่าวันหนึ่งจะได้เท่าไหร่ แล้วว่าเพียงพอกับรายจ่ายของเราไหมนะครับ
9 โมง 10 โมง 11 โมงก็ตีไป 5-6 ชั่วโมงครับ ก็ 5-6 ชั่วโมงได้รายได้มา1,000 กว่าบาท หักค่าน้ำมันนะครับ ผมเดินทางไปใช้รถไปวันนี้ 158 โล ตีไปว่า 160 โล แล้วก็มี Grab เขาจะหักเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการใช้แอปเขานะครับ ก็นิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถามว่าได้แบบนี้ทุกวันไหมก็ไม่ได้ วันละ ช่วงเช้าได้แบบนี้ในช่วงเช้าทุกวันราคาได้เงินที่ได้ประมาณนี้ทุกวันไหมก็ แต่ละวันไม่เหมือนกันครับ บางวันก็ได้มากกว่านี้ บางวันก็ได้น้อยกว่านี้ผมจะมีกลุ่มที่เพื่อนๆที่ขับด้วยกันบางคนตอนเช้าได้มาได้ 400-500 ครับ บางคนก็ได้ไปเกือบ 2,000 แล้วในช่วงเช้าอะไรเงี้ยก็มีครับในแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน บ้านอยู่ตรงไหนตำแหน่งตรงไหนอะไรเงี้ยมันต้องศึกษาเรียนรู้ในการขับอีกพอสมควรครับผมก็ยังมือใหม่ฮะ แล้วก็ บางคน ชำนาญเส้นทางก็จะทำให้เดินทางได้เร็วอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชำนาญเส้นทางเท่าไหร่แต่ก็ขับได้ครับ ไม่ได้เก่งมากแต่ก็ ใช้ Google Maps นำทางไปนะครับ อย่างน้อยการที่เราขับพาร์ทไทม์ตอนเช้านะครับคือตอนเที่ยงตอนบ่ายเรามาทำงานอื่นได้ผมปกติคือเป็นช่างภาพครับถ้าวันที่มีคิวถ่ายภาพผมก็ไปถ่ายภาพส่วนวันที่ผม ไม่ได้มีคิวถ่ายภาพเนี่ยผมจะต้องมานั่ง retouch รูปแต่งรูปอะไรเงี้ยในคอมพิวเตอร์ตอนเช้าผมก็ ออกไปวิ่งรถนะฮะเที่ยงกลับมาหรือเย็นกลับมาผมก็มานั่งทำคอมพิวเตอร์คือมันก็ดีกว่าเรานั่งทำคอมทั้งวันแล้วก็อาจจะมีออกไปขับรถไปได้เจอผู้คนได้พูดคุยกับ ผู้คนได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ กลางคืนอาจจะนอนเร็วหน่อยตื่นตี 4ตี 5นะครับมาขับรถ ไม่ต้องเอากลางคืนมันมานั่งเล่นเกมอะไรเงี้ย ก็ได้ประโยชน์นะฮะ <laughs> ก็ลองดูครับ ก็ฝาก คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับถ้าเกิดว่าอยากให้รีวิวอะไรก็อาจจะเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างใต้แล้วก็ ผมมีเรื่องราวอะไรดีๆก็จะมาทำคลิปแล้วก็ มาทำให้ชมแบบนี้อีกครับ ก็ฝากกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ